5 4 3ไม่เห็นอยู่ไหนวะเอ็งบอกพี่ดิ
พี่เจอ เมื่อกี้ โอ้ พี่แม่งโง่จังวะ
ไหน เอาเฮ้ยไม่ปากดีวะ
ลบเกมทิ้งแล้วโหลดเกมปลูกผักมาเล่นเถอะครับ
วันนี้เนี่ยผมอยากจะเข้าไปสอนน้องเขานะครับในสิ่งที่เขาทำเนี่ยในสังคมเกมของเราเอาจริงๆเลยรอบที่แล้วอ่ะพี่ก็เพื่อนพี่ก็มานั่งดูพี่เล่นเว้ยแล้วก็เห็นกิริยาของเองมารยาทของเองอ่ะมันไม่ดีเว้ยพี่เลยตั้งใจว่าวันนี้ เห็นเองออนพอดีเลยว่าเอ้ยเข้าไปสอนน้องมันดีกว่าว่าเฮ้ยสิ่งที่มันทำแม่งไม่ถูกต้องเว้ย
ไอ้เถ่าสองตัวคุยกันอ่ะนะ
สวัสดีครับผมนี่อยู่กับผมนะครับเสือครับผมวันนี้เราอยู่ในช่วง ยังไม่มีชื่อช่วงครับก็คือ FreeFire เองครับวันนี้เราอยู่ในเกม FreeFire ครับผมคือวันนี้ครับเมื่อกี้นะครับผมเห็นน้องมันนะครับผมอยู่ในเกมนะครับ on อยู่นะครับสักพักแล้วนะครับเกือบเกือบชั่วโมงผมก็เลยตั้งใจว่าวันนี้เนี่ยผมอยากจะเข้าไปสอนน้องเขานะครับในสิ่งที่เขาทำเนี่ยในสังคมเกมของเราแล้วก็กิริยามารยาทที่เขาทำนะครับกับเพื่อนร่วมโลกอย่างเงี้ยว่ามันไม่ดีมันไม่ถูกต้องผมอยากจะสอนน้องเขาว่าเฮ้ยมันไม่ควรทำนะอะไรที่มันเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอยากจะสอนน้องเขานะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะไม่ขอไลค์ครับว่าเท่าไหร่นะครับผมถ้าทุกคนยังอยากให้ผมอยู่ใน FreeFire นะครับก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะผมได้รู้ว่าผมจะควรทำต่อยังไงดีนะครับผมหรือถ้าผมจะไปเป็นสายสุ่มดีเพราะว่าผมเองก็เล่นไม่ได้เก่งอะไรอย่างนั้นนะครับโอเคครับผมงั้นไปเดี๋ยวเราเข้าไปสอนน้องเขาเลยดีกว่านะครับทุกคนครับตอนนี้นะครับผมเห็นน้องมัน on อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเชิญมันนะครับเพื่อที่เราจะสั่งสอนมันนะครับผมเปิดไมค์ก่อน ฮัลโหลน้อง
ว่าไงครับ
จำพี่ได้ปะเนี่ย
เป็นใคร อ๋อไอ้ไก่คนนั้นใช่
โอ้โหไก่เดี๋ยวคือพี่ว่าเองอ่ะคือน้องพี่อยากจะสอนนะเว้ยพี่หวังดีกับเองนะเว้ยพี่ว่าเองอ่ะอย่าแบบ ไปใช้นิสัยอย่างเงี้ยกับใครดีกว่า
ใช่พ่อผมเหรอ
อ่ะ
เป็นคนทำให้ผมเกิดมาเหรอ มาสอนผมเนี่ย
โอ้โหแม่งปากโคตรแซ่บเอามาอย่างนี้ดีกว่ามา อยากจะรู้จริงๆว่าใครแม่งจะไก่เดี๋ยวลงไปเล่นเกมโชว์ให้ดูหน่อยได้ไหมว่าแบบเก่งเหมือนปากหรือเปล่า
ได้ครับมหาเทพเนี่ยก็คือมหาเทพครับ
มหาเทพ
ไก่ก็คือไก่บนยังค่ำครับ
ปากโคตรแซ่บถ้าเจอน่าจะเบิร์กกะโหลกให้
ใช่
ผมตั้งใจมาสอนน้องนะครับ ผมตั้งใจมาสอนน้องเขาอยากแบบหวังดีเข้าใจปะเดี๋ยวรอดูดิ เล่นให้มันได้อย่างปากตัวเองแล้วกันนะ
โอ้ไม่ดูสภาพตัวเองเลยเนี่ย เอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนนะอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย เฒ่า
เอาเฮ้ยเอาเถ่าแล้วไงอ่ะเถ่าแล้วไงใช่พี่ยังไงพี่ก็อายุมากกว่าเองพี่ถึงอยากสอนได้ไง
แต่ตายแล้วนั่นน่ะ แก่แล้วโลกโลกแล้วนั่นน่ะ จริงอ่ะ เด็กรุ่นใหม่เขาจะเดินครับทำไมหรอฮะ ใส่ผมไหมล่ะ
พี่ถามหน่อยเหอะเองมีพี่ชายหรือมีแบบอะไรพี่น้องบ้างปะ
มีครับทำไมอ่ะเอ้ยไม่มีครับลูกคนเดียวลืมไป
แล้วคือยังไงแล้วคือแบบ
ทำไมอ่ะ
ต้องพูดจาอย่างนี้เหรอนี่เขาสอนมาอย่างนี้เหรอ
ที่บ้านไม่เคร่งเรื่องมารยาทครับทำไมอ่ะ
ไม่พี่อยากจะบอกเว้ยเวลาเล่นกับเวลาเราเล่นเนี่ยเออเราก็ต้องพูดจาดีๆกับคนที่เราเล่นด้วยไม่ใช่แบบอยากจะพูดกับใครอย่างนี้ก็ได้
โอ้ใครใครจะไปเล่นกับไก่ครับผมเล่นกับไก่ก็บุญหัวเนี่ย
โอ้โหพี่เห็นไอออนพี่ก็เลยอยากเออพี่ข้องใจตั้งแต่รอบที่แล้วที่พี่เล่นกับเองแล้วคือปากเองมันเกินไปเว้ยมันเกินเด็กอ่ะเข้าใจปะเออมันต้องสั่งสอนกันบ้าง
จริงๆอ่ะ ถ้าไม่พอใจก็ลบเพื่อนครับจริงๆอ่ะก็บางทีก็เบื่อนะครับเล่นน้ำไก่แบกแรงอ่ะวันนั้นก็รู้แล้วนี่ damage 7,000กับ damage 199
โห 7,000อะไรนะเบสเองอะ700พี่เท่าไหร่พี่เกินเองอีก
ฮะ อันนี้ไอ้เถ่านี่เรียนจบมาได้ไงเนี่ย
เอ้า
นี่ขนาดผมยังบวกเลขถูกเลยเนี่ยคุณมาบวกเลขกับเออเอออาอาอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ
โอ้คนเล่นเก่งจริงเขาไม่พูดเยอะกันหรอกเขาไม่ดูถูกคนอื่นหรอกเฮ้ย
ก็ได้เสมอแล้วครับจริงๆอ่ะก็รู้ว่าใครคืออันดับหนึ่งประเทศไทยอ่ะ
พี่ถามจริงๆได้ปะเองอายุเท่าไหร่ ถามจริงๆเลย
อืม แต่บอกไปเดี๋ยวก็ไม่เชื่อ
อ่ะอายุเท่าไหร่เอาจริงๆเลยความจริงเอาความจริงมา
15ครับ
15แล้ววันนั้นบอก8 ขวบแม่งหน้าตกกระบาล15นี่มันก็ถือว่ามันก็ยังไม่โตนะเว้ย15มันก็คือควรจะมีมารยาทมากกว่านี้ไม่ใช่ทำตัวแบบเนี้ยไอ้เหี้ยแม่งสังคมแม่งเน่าเพราะมึงเนี่ย
คล้องกับผมเหรอฮะก็มาหือรือผมเหรอฮะ
มาดิอยู่ไหนอะบ้านอยู่ไหน
ผมเรียกจับได้เลยนะ
บ้านอยู่ไหนอะ
ผมเรียกจับเลยนะ อะไรครับผมบอกคุณครับผมอยู่ตาก
อยู่อำเภออะไรบ้านอะไรบอกมาดิบอกมาเลยมา ไป
ตากผ้าครับรู้จักหรือเปล่า
โอ้โหปากโคตรแซ่บ
นั่นน่ะมีปัญญาแล้วเนี่ย โอ้เล่นทั้งไก่แค่มาถามบ้าน
อ่าปากดีนะ มาไปยิงได้แล้วอย่าโมเดโมได้ปะขอร้องเล่นให้มันแบบเหมือนปากหน่อยได้ปะ
อืม สมเพชว่ะ
พี่ว่านะพี่ว่าเราแม่งน่าจะเล่นกันแมตช์สุดท้ายแล้วแหละนิสัยแบบเนี้ย พี่ว่าคงไม่มีใครอยากเล่นกับเองอะเอาจริง
แล้วทำไมอ่ะ
พี่ก็ไม่ได้อยากจะมาเล่นกับเองนะวันนี้เอาจริงๆเลยแค่แบบอยากจะสั่งสอนเด็กที่แบบไม่มีมารยาทอะเออ
เออเอาเลยครับใช่พ่อผมเหรอผมทำไมผมต้องฟังคุณนะ ฮะ
ก็แค่แบบจะ
คุณเป็นใครคุณให้เกิดผมมาเหรอคุณทำให้ผมเกิดมาเหรอ
มันก็ไม่ได้เกิดก็แค่เป็นเพื่อนร่วมโลกที่ดีไงที่แบบจะที่แบบเออแนะนำในสิ่งที่มันควรจะทำเข้าใจปะ
ไม่อยากเป็นเพื่อนร่วมโลกกับคุณครับโลกโลกครับแต่ตายซะไป
อ๋อ โอ้โหแม่งพี่ว่าเองแม่ง มันสอนไม่ได้แล้วอะพี่ว่านะจริงๆอะ
แล้วทำไมอะสอนไม่ได้แล้วทำไมอะพอดีที่บ้านไม่เคร่งเรื่องมารยาทครับ
มันไม่เกี่ยวหรอกที่บ้านไม่เคร่งเรื่องมารยาทแต่เราควรมีมารยาทเข้าใจปะ
คือผมไม่อยากมีมารยาทกับใครอย่างคุณเนี่ยผมก็บอกไปกี่ทีแล้วคือผมก็เบื่อแล้วที่จะแบบเสียเวลาชีวิตผม10 นาทีเพื่อการลงแมตช์นึงแล้วมาเล่นแบบไก่อย่างคุณนะผมต้องแบกคุณอะผมก็เบื่อนะครับบางทีอะคือไม่ผมไม่รู้นะผมสื่อสารกับไก่ได้ไงอะ
อืมโคตรโม้เลยว่ะ
ลองโม่ ตบปากแตกอะ
โอ้โหเฮ้ยมันเกินไปปะวะ
อยู่อยู่
พี่อายุเท่าไหร่เองอายุเท่าไหร่พี่ห่างกับเองเป็น10
อยู่ข้างๆอ่ะ
ปีอะพี่พูดเลยเอง15แล้วพี่ห่างกับเอง10 ปีอะ
โอ้ไอ้เถ่าเว้ยแต่ตายแล้วนั่นน่ะ บอกไปกี่ทีแล้วครั้งแล้วบอกว่าอะไร ลบเกมทิ้งยังยังไม่ลบเลยไม่เล่นเกมปลูกผักสักทีอะเนี่ยปลูกผักอะปลูกผักอะ ยิงไรยิงไรเออเปล่า
สังคม FreeFire อ่ะพี่ว่านะคนแบบเองอะไม่ควรอยู่ในสังคม FreeFire
โอ้ไม่จริงหรอกครับ คน FreeFire ต้องการตัวผมครับทำไมหรอฮะข้องกับผมหรอ
โอ้โหโคตร ปากโคตรแซ่บเลยวะ เฮ้ยเจอ
เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยบทเครียดดาวโง่โง่โง่มากโง่มาก
ล้ม โอ้โห ชุบดิชุบดิ
โคตรโง่อะ
โอ้โหปากโคตรดี
ทำไมอะ ชุบไก่อะ ถึงว่าให้กูแบกแล้วงงว่ะ
เอาดิแบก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 ดิ
อ่ะแต่ตายตายไปดิตายตายไปนั่นน่ะ เดี๋ยวโดนจ่อยวอลไม่หนีอะไม่หนีอะไม่หนีอะตายนั่นน่ะ
โอ้ยล้ม
เจอ โอ้ เล่นได้แค่นี้เลิกเล่นเถอะ
เห็นไหมนะข้างๆเอาดิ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 ด้านข้าง
ลบอย่างเดียวลบไม่พัก
ยาไม่มีด้วย
เดี๋ยวดูสเต็ปเดี๋ยวดูสเต็ปนักแข่ง
โอ้โห มันมาแล้วเนี่ย
โอ้เล่นยั้งไก่อ่ะแล้วให้ผมแบก งงว่ะ อุ้ย
เอาดิ
เนี่ยโหจะตายพี่เนี่ย
ไก่ไหมล่ะ
โคตรโง่อ่ะ
โอ้โหไม่ได้ต่างกันเลย
เอาคนตายไม่มีสิทธิ์พูดครับ ดูด้วย damage ใครเยอะกว่ากันอ่ะผม60อะทำไมอะศูนย์เฮ้ย กระจอก
อีกเกมไหมมา พี่อ่ะเว้ยพี่ว่าพี่ก็ยอมรับว่าพี่ไม่เก่งเว้ยแต่ว่าบางทีอ่ะการเล่นเกมแม่งก็ไม่ควรจะด่ากันเข้าใจป่ะน้องพี่จะบอกไว้เลย
โอ้ย อะไรครับจะงอแงอะไรอีกอ่ะแค่ด่ารับไม่ได้หรอฮะ
มันไม่ได้งอแงพี่แค่บอกความหวังดีเองจะได้อยู่กันในสังคมคนอื่นเขาได้
เบื่อว่ะเบื่อพวกแบบสันดานดี
พี่ว่าแม่งอันเนี้ยมันแก้ไม่ได้แล้วไม่ได้เป็นที่นิสัยน่าจะเป็นที่สันดานมากกว่า
โอ้ร้องครับร้องร้องร้องเป็นหมาเลย
โอ้โหเฮ้ยมันเกินไปป่าวะ
มีปัญญาสอนแต่ไม่มีปัญญาทำนะ
เอามันมีอยู่
แก่ไอ้เฒ่า มาครับไม่หวั่นด้วยไม่หวั่นกับไอ้แก่ไอ้เฒ่าหรอกเดี๋ยววิ่งมาเดี๋ยวก็อุ้ย
อืม
เนี่ยผมโดน
โง่ไง
ไอ้โง่
โง่ไง
ไม่มาอุ้ยผมจะดาวเนี่ยผมจะดาวแล้วเนี่ย ว่าเอ้ยไอ้โง่โทษครับโทษ ผมจะโดนเนี่ยวิ่งมาดิไม่มาช่วยอ่ะ
ก็ไปอยู่นี่ไงโอ้โหแล้วไปลงไม่ดูแมปดูอะไรเนาะลงมั่ว
โอ้นี่ไงผมโดนไงถอยไปเลยนะทำมานี่โง่นะ
ตายไปอีกแล้วโอ้โหเล่นอย่างโง่เลย
โอ้ไม่ดูสภาพตัวเองในปืนอะไรเนี่ยกระจอกกระจ่อย
เล่นได้แค่นั้นอ่ะมีแต่ skill ปาก
โอ้เล่นเป็นไหมน่ะ เบื่อเบื่อพวกไก่เล่นไม่เป็นว่ะ จริงๆแล้วอ่ะ บางทีก็ฉุนนะบางทีอ่ะ ไม่ค่อยอยากจะพูดหรอก แต่ก็ไก่อ่ะคือเล่นเป็นเล่นเกมนี้เป็นมั้ยเนี่ยเดี๋ยวตายเนี่ยตายตายตายเนี่ย
หุ้ยโดนระเบิด
ตายนี่โง่มากเลยเนี่ยโง่ไง
โอ้โห พอละไม่เล่นแล้วกับเด็กอย่างเงี้ย
โคตรโง่
แล้วปากดีจังวะถามเลยดิปากดีจัง
ท้ากูตาย
พี่เอางี้ดีกว่าพี่วันเนี้ยจริงๆแล้วจุดประสงค์พี่อยากคุยกับเองเว้ย เอาจริงๆเลยรอบที่แล้วอ่ะพี่ก็เพื่อนพี่ก็มานั่งดูพี่เล่นเว้ยแล้วก็เห็นกิริยาของเองมารยาทของเองอ่ะมันไม่ดีเว้ยพี่เลยตั้งใจว่าวันเนี้ยเห็นเองออนพอดีเลยว่าเอ้ยเข้าไปสอนน้องมันดีกว่าว่าเฮ้ยสิ่งที่มันทำแม่งไม่ถูกต้องเว้ย
ไอ้เถ่าสองตัวคุยกันอ่ะนะ
พี่อยากจะไม่พี่แนะนำเองได้ป่ะแบบคืออย่าไปทำนิสัยอย่างเงี้ยกับใครเวลาเราเล่นกับใครเล่นเกมอย่างเงี้ยไม่ต้องไปด่าเขาเล่นดีหรือไม่ดีก็ไม่ต้องไปด่าเขาพูดกับเขาดี
โอ้ยอย่ามาทำทรงสอนแล้วทำไม่ได้อย่างปากพูดเถอะครับจริงๆอ่ะคือผมก็เบื่อนะไอ้พวกที่พูดแต่ไม่ทำอ่ะ
ๆ
จริงๆแล้วอ่ะ
อันนี้คือไม่รู้จักมารยาทเลยเหรอถามจริง
มารยาทคืออะไรครับ อ๋อ ไม่รู้จักครับโทษทีทำไมอ่ะข้องกับผมมาล่ะ
อยากจะลองหนึ่งหนึ่งเหมือนกันแหละฝีมือจะขนาดไหนกันสักเชียว
วันนี้ผมฝากไว้ก่อนเถอะผมไม่อยากเล่นกับพวกกระจอกอ่ะกระจอกงอกง่อยมีปัญญาเล่นได้แค่นี้ผมขอไปเล่นกับตัวเทพนะผมไม่อยากเล่นกับไก่นั่นแหละไปขันในเล้าเนอะไปคุยกับเพื่อนเด้อมีปัญญาเล่นหรอก
เอ้า
<laughs> ทุย
เอ้า เนี่ยทุกคนเห็นไหมครับคือผมตั้งใจที่จะมาแบบ สอนอ่ะ โอเคไม่เป็นไรครับผมน่าจะเล่นไม่เก่งเองอ่ะ แต่ว่าเดี๋ยว ถ้าทุกคนอยากให้ผมยังอยู่ต่อในเกม FreeFire นะครับก็เดี๋ยวผมจะไปเล่นเป็น สายสุ่มดีกว่าแล้วผมจะขาย ID ตัวนี้แล้วครับ ID ปากธงวันนี้ผมจะขายทิ้งแล้วครับผมจะไปเล่น ID เดิมผมนะครับส่วน ID ตัวเนี้ยผมจะขายทิ้งครับทุกคนเพราะว่ามันมีปักธงมันมีอะไรแล้วทุกคนมองว่ามันแบบมันดีใช่มันดีมากครับผมเดี๋ยวผมขายทิ้งดีกว่าเอาเงินมาใช้ดีกว่าแล้วผมก็จะไปเล่นตัวของผมเองนะครับจะได้ไม่ต้องมีคนมาด่าว่าผมอย่างนี้นะครับแล้วผมจะเป็นสายสุ่มครับทุกคนมีของ EVO อะไรมาใหม่ผมจะสุ่มใครนะครับผมที่อยากให้ผมยังอยู่ต่อนะครับช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์เยอะๆนะครับผมว่าผมควรทำยังไงดีกับเด็กแบบนี้ครับทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่เสือด้วยนะครับสำหรับ FreeFire ครับผมสวัสดีครับ